ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถาม พระองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา หากเรา เคยทำกรรม กับพระพุทธศาสนาคือปรามาส หรือสร้างกรรม ที่ผิดต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจะต้องทำยังไงดีละเจ้าคะ จึงจะหลุดจากกรรมนั้น และเราจะได้ไม่เป็นทุกข์อีก เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามคำถามไปแล้วพระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบกลับมาดังนี้ว่า
ลูกเอ๋ย กรรมใด ที่ทำไปแล้ว ระลึกนึกถึง จิตใจนั้นเป็นทุกข์และมีเจตนา อย่างแท้จริง ที่จะขอขมากรรม เรา ก็สามารถ ที่จะหลุดจากกรรมนั้นได้ ขอเพียงแค่ให้เรารู้ว่า กรรมนั้นที่เราทำไป คือทำกรรมอะไร กาย วาจา หรือว่าใจ ทำไปแล้วผิดแบบไหน ส่งผลอะไรกลับมา ที่ตัวของเราบ้าง เหตุใด จึงต้องรู้สึกผิดเช่นนี้ แล้วจะขอขมากรรม เพื่ออะไร ขอไปแล้วจะทำแบบไหนต่อไป แค่ให้เรารู้สึกผิดอย่างแท้จริง แล้วก็ขอขมากรรม อย่างแท้จริง รู้ถึงเหตุและผลของมัน เราปรับปรุงปรับเปลี่ยนใหม่ สิ่งใดที่ไม่ดีจะแก้ไข ต่อไปจะไม่ทำอีก เราก็จะสามารถหลุดพ้นจากกรรมนั้นได้ การขอขมากรรมก็มีหลายรูปแบบ บางกลุ่ม บางคน ก็ขอขมากรรมไป เพราะโดนบังคับ เพราะสถานการณ์บังคับ แต่ไม่เชื่อหรอกว่านั่น คือการทำผิด ไม่เชื่อหรอกว่านั่น เป็นกรรมของตนที่ก่อที่ทำเอาไว้ แค่ขอขมากรรมไปอย่างนั้น ถึงแม้ว่าลูกนั้นจะทำไป ก็ไม่หลุดหรอกลูกเอ๋ย เพราะจิตและใจของลูก ยังไม่เห็นผลของกรรมที่ก่อที่ทำ ยังไม่ระลึกสำนึกอย่างแท้จริง ขอขมากรรมไปแล้ว ก็ทำแบบเดิมๆ ขอขมากรรมไป แค่ลมพัดผ่านเท่านั้นเอง พระยาธรรมเอ๋ย การกล่าวคำขอขมากรรม และการที่เริ่มต้นใหม่เท่านั้นแหละลูก ที่จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราพ้นจากกรรมได้ เราต้องตั้งใจและเริ่มต้นใหม่ หากว่าบุคคลผู้ใด ที่ขอขมากรรมแล้วอย่างแท้จริง แต่ตนนั้นยังไม่ปรับเปลี่ยนกรรมการกระทำของตนอย่างแท้จริง ในที่สุดตนก็ต้องกลับมาเจอกับกรรมนั้นเหมือนเดิมอีก เพราะว่าตนยังไม่ได้หลุดจากกรรมนั้นด้วยการกระทำของตน พระยาธรรมเอ๋ย บุคคลที่ขอขมากรรมนั้น มีหลากหลายรูปแบบบางคนขอไปเพื่อได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ บางคนขอไปเพื่อให้รู้สึกว่าดีแล้วก็สร้างกรรมต่อ บางคนขอทิ้งขอขว้างไปอย่างนั้น การขอขมากรรมต่างๆทั้งหลาย จึงไม่เกิดมักเกิดผล เนื่องด้วยความประพฤติจุดประสงค์ ความตั้งใจของตนเอง จึงไม่ปรากฏผลอย่างแท้จริงกับตน แต่บุคคลผู้ที่สามารถขอขมากรรม แล้วหลุดจากกรรมนั้นได้ ต้องตั้งใจและสำนึกผิดอย่างแท้จริงลูกเอ๋ย รวมถึงการกระทำ ในครั้งใหม่ ก็จะไม่ทำผิดแบบเดิมซ้ำๆอีก หากว่าเรา กระทำเช่นนี้ เราก็จะสามารถ หลุดจากกรรม ที่เราก่อเราทำได้ในที่สุด การที่เรา เกิดมาเป็นคนก็ตาม ไม่ได้เกิดมาเป็นคนก็ตาม หากว่าเราได้สร้างได้ทำกรรมอันใดไว้ กรรมอันนั้น ย่อมจะส่งผลมา ให้เราได้รับและชดใช้มัน ทั้งดี และไม่ดีลูกเอ๋ย และกรรมไม่ดีต่างๆที่เรานั้นได้ก่อได้ทำเอาไว้ ไม่ว่าจะทำกับ ใคร จะทำกับพระพุทธศาสนา หรือจะเคยกระทำผิดต่อคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผิดต่อญาติสนิทมิตรสหาย จะผิดกับใครคนใดคนหนึ่งก็ตามลูกเอ๋ย หากว่าเรานี้ มีความตั้งใจ ที่ระลึกนึกถึงความผิดในครั้งนั้นอย่างแท้จริง แล้วขอขมากรรม อย่างแท้จริง ในที่สุดเราก็จะหลุดจาก หนี้กรรมนั้นได้ด้วยจิตสำนึกของเรา หรืออย่างน้อยก็ผ่อนกรรม จากหนักให้กลายเป็นเบา ให้เรานี้แค่รู้ถึงโทษของมันก็พอ จะไม่หนัก ไม่ทำให้เราทุกข์จนมากเกินไป แต่ลูกเอ๋ย หากว่าเราทำกรรมไม่ดีไปแล้ว จะต้องส่งผลมาให้เรา เป็นทุกข์ในภายหลัง เราก็จงอย่าทำเลยดีกว่า ให้รู้จัก สำรวมกาย วาจาและใจ ให้ตัวของเรานี้ รู้จักระมัดระวังลูกเอ๋ย จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ในภายหลัง ถ้าเรา จะทำกรรมไม่ดีอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้นึกขึ้นมาว่า เชือกเส้นนี้ปมนี้ ถ้าผูกแล้ว ฉันต้องมานั่งแก้แน่ๆเลย ก็จงอย่าผูกเลย ปล่อยให้เชือกเขา ตรงๆเหมือนเดิมแหละดีแล้วลูกเอ๋ย ทำสิ่งใดก็ตาม ที่จะเป็นเหตุของทุกข์ ตีกลับมาหาตนในภายหลังนั้น ไม่ควรทำลูกเอ๋ย เพราะจะทำให้เรา เสียเวลา กว่าเราจะรู้ตัวว่าผิด กว่าเราจะกล่าวคำขอขมากรรม กว่าเรานั้นจะหลุดพ้นจากกรรมนั้น เสียเวลาไปมากลูกเอ๋ย ฉะนั้น ลูกทุกๆคน ผู้ที่มีสติและปัญญา จงใช้ชีวิตของตน อย่างมีสติ อย่าไปกล่าว เพ่งโทษผู้อื่น หรือกล่าว ล่วงเกินต่อ ใครคนใดคนหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งลูกเอ๋ย เพราะเรา เป็นแต่เพียงคนธรรมดา เราไม่อาจรู้เข้าใจได้ทั้งหมด ของสิ่งที่เป็นอยู่ เราไม่สามารถ ที่จะสรุปได้ว่า จะต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้แน่นอน เราไม่อาจ ที่จะรู้ถึงเหตุที่มาที่เป็นไป เราไม่เข้าใจในสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เราอย่าพูดอย่าทำอย่าสร้างกรรมให้ตนดีกว่าลูกเอ๋ย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศาสนา เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน เป็นความเชื่อ ความศรัทธา ของแต่ละบุคคล เป็นสิ่ง ที่แต่ละบุคคลนั้นเชื่อศรัทธา เพราะตนได้ประสบ พบเจอ กับตนแล้วในเรื่องนั้นๆจึงไม่ควรไปกล่าวว่า จึงไม่ควรปรามาส ต่อพุทธศาสนา หรือต่อ สิ่งที่ดี ศาสนา ก็คือความดี คือการสั่งสอน ให้ไปสู่ทางที่ดี ตีกรอบ ให้ทุกคนอยู่ในความดี ฉะนั้นเราอย่า ไปคิดปรามาส หรือ ว่ากล่าวกระทำ สิ่งไม่ดี กับสิ่งที่ดีอยู่แล้วเลย ถ้าเรานี้ ตั้งแง่ ทำสิ่งไม่ดี กับสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แน่นอนว่าเรา จะต้อง เป็นคนที่ติดกรรม สร้างกรรมโดยที่ตนนั้น อาจจะรู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดีลูกเอ๋ย การสร้างกรรม โดยรู้เท่าไม่ถึงการนี้ ก็จะส่งผลของกรรมมาให้ลูกนั้น ต้องได้รับ และก็ชดใช้กรรมนั้น ไปเรื่อยๆ ทำให้ลูกนั้น ต้องจมอยู่กับกองทุกข์ฉะนั้นศาสนา เป็นสิ่งที่ดี เราไม่รู้ว่าดีเองต่างหากเล่า เราอย่า พึ่งไปปรามาส ไปว่าศาสนาเลย เราเองต่างหากเล่า ที่ควรจะบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงศาสนา เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทำคำสั่งสอน ว่าสอนสั่งเรื่องอะไร ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อรู้เห็นด้วยตัวของลูกนั่นเองต่างหาก แต่ไม่ควร แก่การไป ปรามาสหรือว่าสิ่งอื่น ลูกทั้งหลายเอ๋ย มนุษย์ หรือเทวดา จะเป็นคนหรือว่าจิตวิญญาณที่อยู่ในภพภูมิต่างๆก็ตาม ควรแก่การ ระลึกนึกถึงตน ไตร่ตรองทบทวนดูตนเอง ควรจะ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงที่ตัวของเรานั้น ให้เรา ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ควรเพ่งโทษผู้อื่น หรือมองที่สิ่งอื่นๆ เพราะมันอาจทำให้เรา เกิดโทษเกิดกรรมขึ้นมา พระยาธรรมเอ๋ย การขอขมากรรม ต้องขอด้วยความจริงใจ รู้ถึงเหตุที่ขอ และขออย่างนอบน้อม เลิกกระทำกรรมนั้นต่อไป จึงจะหลุดจากกรรมนั้นลูกเอ๋ย และทางที่ดีก็คือ อย่าไปสร้างเลยกรรมไม่ดี เพราะว่ามันจะเป็น เหตุของทุกข์ตีกลับมาที่ตัวของเรานี้ ไม่ว่าเราจะรู้อะไรหรือไม่รู้อะไร ก็อย่าไปกล่าวเพ่งโทษผู้อื่นหรือสิ่งอื่น อย่าไปกล่าวไปทำในสิ่งที่จะเกิดโทษ เกิดกรรมให้แก่ตนเลยลูกเอ๋ย แล้วลูกนั้นจะได้หลุดพ้นจากกรรมเก่าที่เคยทำเอาไว้ จะได้ไม่เกิดการสร้างกรรมใหม่ จะได้ไม่ต้องไปจมอยู่กับการสร้างกรรมให้ขอขมากรรมเก่าหยุดสร้างกรรมใหม่ ในที่สุดลูกนั้นก็จะพบกับความสุข คือทำแต่สิ่งที่ดีสร้างแต่กรรมที่ดีไม่สร้างกรรมชั่วอีกต่อไป เพราะกรรมชั่วนั้นมันเป็นเหตุของการติดหนี้ลูกเอ๋ย จะด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี หากเราได้ทำไปแล้ว เราก็จะได้รับผลของมัน จงอย่าทำเลยลูกเอ๋ย แล้วลูกนั้นจะได้ไม่เป็นทุกข์ ไม่ติดหนี้อีกต่อไป
สาธุ